สวัสดีครับ Hello everyone, this is Learn Thai Happily with me, Sang. In this video, you are going to learn about how to say yes or no in Thai. Yes means ใช่ in Thai. No means ไม่ใช่ in Thai. For example, คุณเป็นคนไทยใช่ไหมคะ คุณเป็นคนไทยใช่ไหมคะ ใช่ครับ ใช่ครับ นี่คือรถกระบะของคุณใช่ไหมครับ นี่คือรถกระบะของคุณใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ คุณชื่อปราณีใช่ไหมครับ คุณชื่อปราณีใช่ไหมครับ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ นั่นคือบ้านของคุณใช่ไหมคะ นั่นคือบ้านของคุณใช่ไหมคะ ใช่ครับ ใช่ครับ คุณเป็นนักร้องใช่ไหมครับ คุณเป็นนักร้องใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่คือแมวของคุณใช่ไหมคะ นี่คือแมวของคุณใช่ไหมคะ ใช่ครับ ใช่ครับ Sometimes we have another meaning about yes or no. In this context, yes means ได้ No means ไม่ได้ For example, คุณว่ายน้ำได้ไหมคะ คุณว่ายน้ำได้ไหมคะ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหมครับ คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหมครับ ได้ครับ ได้ครับ คุณกินอาหารญี่ปุ่นได้ไหมครับ คุณกินอาหารญี่ปุ่นได้ไหมครับ ได้ค่ะ ได้ค่ะ เขาร้องเพลงไทยได้ไหมคะ เขาร้องเพลงไทยได้ไหมคะ ได้ครับ ได้ครับ เธอแต่งประโยคภาษาไทยได้ไหมครับ เธอแต่งประโยคภาษาไทยได้ไหมครับ ได้ค่ะ ได้ค่ะ คุณทำอาหารไทยได้ไหมคะ คุณทำอาหารไทยได้ไหมคะ ได้ครับ ได้ครับ คนไทย คนไทย รถกระบะ รถกระบะ ชื่อ ชื่อ บ้าน บ้าน นักร้อง นักร้อง แมว แมว ว่ายน้ำ ว่ายน้ำ ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษ อาหารญี่ปุ่น อาหารญี่ปุ่น ร้องเพลง ร้องเพลง ประโยคภาษาไทย ประโยคภาษาไทย อาหารไทย อาหารไทย And this is the way how to say yes or no in Thai when you want to respond to some question that Thai people ask you when you are in Thailand in the future. If you have any questions about this today video, you can leave your comments, leave your question in the comments below here. I'm willing to help you and answer you guys. Thank you so much for watching me today and learning Thai with me. See you next video. สวัสดีครับ